วันออกพรรษา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ประวัติวันออกพรรษา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันมหาปวารณา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแบบไทยลาว โดยเป็นวันสิ้นสุดระยะเวลาจำพรรษาสามเดือนของพระสงฆ์เถรวาท โดยเป็นวันที่พระสงฆ์จะทำสังฆกรรม คือการปวารณาในวันนี้ วันออกพรรษา ออกปุริมพรรษา จะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ประมาณเดือนตุลาคม หรือตามปฏิทินจันทรคติไทย ต่อมาจะเป็นความสำคัญ วันออกพรรษาคือวันที่สิ้นสุดระยะการจำพรรษาเป็นเวลาสามเดือน หรือนับตั้งแต่วันเข้าพรรษา เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันมหาปวารณา คำว่าปวารณาแปลว่าอนุญาตหรือยอมให้ ในวันออกพรรษานี้ พระสงฆ์จะประกอบพิธีกรรม สังฆกรรม เรียกว่า มหาปวารณา เป็นการเปิดโอกาสให้พระภิกษุว่ากล่าวตักเตือนกันได้ เพราะในระหว่างเข้าพรรษา พระสงฆ์บางรูปอาจมีข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไข การให้ผู้อื่นว่ากล่าวตักเตือน ทำให้ได้รู้ข้อบกพร่องของตน และยังเปิดโอกาสให้ซักถามข้อสงสัยซึ่งกันและกันด้วย ความเป็นมาการปวารณาถือเป็นข้อปฏิบัติของพระวินัยสำหรับพระภิกษุสงฆ์โดยเฉพาะ เรียกว่าการบัญญัติกรรมวาจา สังฆกรรมประเภทหนึ่ง ให้โอกาสพระสงฆ์ที่ได้จำพรรษาอยู่ร่วมกันตลอดไตรมาส หรือในระยะเวลาสามเดือน สามารถว่ากล่าวตักเตือนและชี้ข้อบกพร่องแก่กันและกันได้โดยเสมอภาค เป็นวันที่พระพรรษาน้อยกว่า สามารถตักเตือนพระพรรษาที่มีมากกว่าได้ โดยจิตที่ปรารถนาซึ่งกันและกัน เพื่อให้พระสงฆ์ที่ถูกตักเตือนมีโอกาสรับรู้ข้อบกพร่องของตน และนำข้อบกพร่องของตนมาแก้ไขปรับปรุงตัวให้ดียิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันถ้าเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็จะได้ชี้แจงและแก้ไข หรือปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน โดยหลักแล้ว กิจกรรมที่ชาวพุทธพึงประสงค์ จะมีหลักๆสามประเพณี ประเพณีตักบาตรเทโว ประเพณีเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดก และประเพณีถวายผ้ากฐิน และสุดท้ายกับผม นายธนดล สุยโพธิ์น้อย และนางสาว นวิยา ชูชัย อยากให้พี่ๆน้องๆ ชาวมหาวิทยาลัยศรีปทุม เข้าวัด ทำบุญ และศึกษาประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาเพิ่มขึ้น ขอบคุณค่ะ